สวัสดีค่ะ เป็นไงโอ้ยพี่ มันงามอ่ะ
ก็เหมือนกับคนที่เอามันแนะนำไอ้นั่นมาแหละ
<laughs> พี่มัน <laughs>
อะไร
มันเวอร์นะ
<laughs> ก็เหมือนคนที่เอานำพามา
นี่จริง พี่เห็นความแตกต่างได้แบบชัดมาก
ก็เมื่อวานที่แจ้งแล้วไง
อุ๊ย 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 <laughs> พี่มัน คือแบบ อุ๊ย อุ๊ย น่ารักอ่ะ
หวานคนละวันน่ะ
คนละวัน นะ อันนี้เราใช้สีทองนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้ใช้สีทองนะ อันนี้เท่ากับว่าเราฉีดไปสองครั้ง
ใช่
สองครั้งนะคะ เฮ้ย มันเห็นความแตกต่างชัดมากนะคะ ฉีดไปสองครั้ง ห่างกันห้าวัน ผสมน้ำ สามร้อย
ก็ยี่สิบลิตรอะ ยี่สิบลิตร
ก็สองร้อยลิตร
อืม
เอ่อ
ยี่ อ๋อซองหนึ่งอะ
ซองหนึ่งผสมสองร้อย
เออใช่
ใช่ไหมคะ แต่ว่าเราฉีด เรา เราฉีดบาง
ใช่
ฉีดบางเดินเร็ว โอเคนะคะ ฉีดบางเดินเร็ว แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ
ตรงนี้คนละอย่าง
ฝั่งนี้ขอ ฝั่งนี้คนละอย่างเลย อันนี้ไม่ยอมโตใช่ไหมคะพี่
ไม่ยอมโตหวานก่อนด้วย
วายงานไม่ยอมโต
หวานคนละวัน
พี่เจ้บอกว่าพรุ่งนี้ตัดได้แล้ว โอ้โห นะคะ
แย่